สวัสดีครับทุกคน EP นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่นาขั้นบันได บ้านปงเปียงอำเภอแม่แจ่มนะครับ ตามไปกันเลย อันนี้ก็อยู่ทาง ด้านในของหมู่บ้านนะครับ อยู่ในสุดเลยนะ ถ่ายจากมุมด้านในออกมานะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ที่พักค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ย้ายฝั่งมา ด้านมุมติดถนนนะครับ ก็ช่วงนี้ข้าวกำลัง ตั้งท้องครับกำลังสวย อากาศดีมากนะครับ ตอนเช้าๆนี่ถ้าอากาศดีๆมีทะเลหมอกให้ดูนะครับ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาก็ น่าจะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วครับ วิวแบบนี้ จะมา ถ้าจะมากันนะครับก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ที่กำลังปลูกข้าวใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่วงกันยาช่วงที่สวยนะครับ ถ้าเดือนตุลาไปปลายเดือนก็น่าจะ ออกรวงสีเหลือง ทั่วท้องทุ่งนะครับ สมัยนี้หนทางดีแล้วนะครับ ลงจากดอยอินทนนท์มานะครับลาดซีเมนต์ ถึงบ้านปงเปียงเลยนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ หนทางลำบากมาก อันนี้ก็เป็นมุมทาง ด้านใต้นะครับเป็นมุมที่ให้ดูภาพกว้างๆของ นาขั้นบันไดปงเปียงนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับทริปหน้านะครับยังไม่แน่ใจว่าจะไป ส่วนไหนของเชียงใหม่นะครับ เจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับ